สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องสวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วนะคะ หลายหลายคนนะคะชอบกินนะคะ หมูกระทะเป็นอย่างยิ่งนะคะ ซึ่งมันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ แต่วันนี้นุกมีทริคดีๆนะคะ กินหมูกระทะแบบชิวๆนะคะ ไม่อ้วนแถมสุขภาพดีด้วยนะคะ ถึงนะคะน้ำดักไขมันนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ คนนะคะจะชวนเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าเทศกาลไหนนะคะ จะชอบหาหมูกระทะกินมากๆเลยนะคะ ช่วงที่เรากินหมูกระทะเนี่ยจะสังเกตว่าน้ำหนักตัวนะคะ พุ่งเอาพุ่งเอานะคะ จนทำให้เราเครียดได้นะคะ แต่วันนี้นะคะเรามาดูวิธีนะคะ กินหมูกระทะอย่างไรไม่ให้อ้วนกันนะคะวิธีแรกค่ะ ใส่ผักลงไปเยอะๆเลยค่ะ แน่นอนว่าการกินเนื้อนะคะทำให้กระเพาะเราทำงานหนักนะคะ เพราะต้องย่อยมาก ถ้าสาวๆนะคะ ไม่ทานผักลงไปด้วย ร่างกายของเราก็แทบจะไม่ได้รับสารอาหารอะไรเลยนะคะ ถ้าไม่อยากอ้วนนะคะ ลองเปลี่ยนมาทานผักให้มากขึ้นนะคะ ผักควรอยู่ครึ่งหนึ่งของการทานหมูกระทะที่เรากินค่ะ แค่นี้กระเพาะเราก็จะได้ทำงานเป็นปกตินะคะ แถมทำให้เราอิ่มจากการทานหมูกระทะเร็วขึ้นด้วยค่ะ 2 ค่ะ เนื้อติดมันเคี่ยมันออกไปซะนะคะ เราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าการทานหมูกระทะทุกครั้งเนี่ยเนื้อติดมันนะคะ จะเป็นอันดับต้นๆที่อร่อยที่สุดนะคะ ถ้าให้เขี่ยออกไปคงทำใจลำบาก แต่เรารู้หรือไม่คะเนื้อติดมันที่เราเคี้ยวตุ้ยๆๆนะคะทำให้เราพุงปลิ้นได้นะคะ เพราะมีแคลอรี่ที่สูงปรี๊ดเลยนะคะ แถมมีไขมันอิ่มตัวที่เลวทำร้ายร่างกายเราแล้วก็สุขภาพเรามากนะคะ ลองเปลี่ยนเป็นทานเนื้อหมูนะคะ ส่วนไม่ติดมันหรือเนื้อปลาหรือกุ้งจะดีกว่านะคะ 3 ค่ะ ชาบูจะดีกว่าการปิ้งย่างนะคะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ถ้านำมาเทียบปริมาณไขมันและคอเลสเตอรอลแล้วปิ้งย่างชนะเลิศค่ะ ถ้าไม่อยากอ้วนนะคะ ลองเปลี่ยนมาทานชาบูหรือสุกี้ดีกว่านะคะ เพราะมีปริมาณน้ำมันน้อยกว่า เพราะเป็นการต้มร่างกายของเราก็จะย่อยอาหารได้เร็วมากยิ่งขึ้น และย่อยง่ายรู้สึกอึดอัดท้องนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ให้ลดน้ำอัดลมนั่นเองค่ะ option เสริมที่มาพร้อมกับหมูกระทะบุฟเฟ่คือน้ำอัดลมแบบ refill นะคะ หรือน้ำหวานแบบเติมไม่อั้น แค่เรากินหมูกระทะไปอย่างเดียวนะคะ ก็อ้วนแล้ว ถ้าสาวๆไม่อยากอ้วนนะคะ จงให้ห่างนะคะ น้ำอัดลมและน้ำหวานต่างๆเสียเพราะน้ำเหล่านี้ทำให้เราอ้วนมากกว่าการกินหมูกระทะหลายเท่าตัวนะคะ แนะนำให้ทานน้ำเปล่านั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อิ่มแล้วให้พอ พอเรารู้สึกว่าอิ่มเนี่ยให้เราหยุดนะคะ ไม่ต้องเสียดายเงินที่ต้องจ่ายนะคะ ว่าเราต้องกินให้คุ้มนะคะ ถ้าไม่อยากให้หุ่นอ้วนเป็นหมูนะคะ ต้องกินแค่พออิ่มเท่านั้นนะคะ สุดท้ายนะคะ นานทานทีค่อยๆจัดค่ะ อย่าตามใจปากจนทานหมูกระทะทุกอาทิตย์นะคะ หยุดเลยนะคะ อาจจะ2ครั้งก็ได้นะคะ สุดท้ายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำดักจับไขมันกันนะคะ ขับไขมันและช่วยย่อยอาหารนะคะ หลังจากทานหมูกระทะกัน
กะเพราหลังบ้านถ้าเป็นกะเพราที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะให้เลือกกะเพราแดงนะคะแล้วทีนี้นะคะก็แช่ด้วยเบกกิ้งโซดานะคะประมาณ 10-15 นาทีอันนี้ของกะเพราหลังบ้านนุกก็ตัดเพราะว่านุกไม่ได้ใส่ยาอะไรทั้งสิ้นนะคะก็กะเพราเนี่ยค่ะตัดให้เรียบร้อยเสร็จนุกก็จะล้างเราก็ล้างใบกะเพราให้สะอาดแล้วนะคะเราก็จับเรียงใส่หม้อเลยค่ะ ใบกะเพรานะคะสัดส่วนประมาณนะคะ1ขีดนะคะต่อน้ำ2ลิตรนะคะ รวมถึงก้านใบเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำ2ลิตรนะคะเอาไปต้มนะคะปิดฝาต้มไว้นะคะโดยที่เราจะต้องใช้ไฟกลางถึงไฟต่ำนะคะ ใช้ไฟกลางถึงไฟต่ำนะคะในการต้มนะคะซึ่งเราจะใช้เวลาต้มนะประมาณ15นาทีเราจะใช้ไฟกลางถึงไฟต่ำเลยนะคะ กะเพราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะทีนี้เราก็จะปิดแก๊สพักให้เย็นนะคะเดี๋ยวเราก็จะกินนะคะหลังอาหารนะคะ เราก็จะเห็นน้ำกะเพราในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะเราก็ดึงใบกะเพราออกทั้งหมดนะคะ ค่ะเราก็จะกรองไว้เฉพาะน้ำกะเพรานะคะมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ กะเพราที่เหลือทานไม่หมดนะคะให้เพื่อนๆเก็บใส่ตู้เย็นไม่ต้องอุ่นนะคะ ให้ทานหลังอาหารนะคะ ก็คืออันนี้นุกก็จะทานหลังอาหารนะคะรสชาติมันจะเฝื่อนๆนิดนึงตัดสินใจเขาเรียกอะไรนะต้องทำใจกินให้ได้นะเพราะมันเป็นยา
ดูมาแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูสรรพคุณนะคะ ของเครื่องดื่มสมุนไพรนะคะ ของน้ำกะเพราว่าช่วยอย่างไรมั่งนะคะ 1ค่ะ น้ำกะเพรานะคะ ช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร ถ้าคุณรู้สึกว่าแน่นท้องอึดอัดท้องนะคะ อาหารไม่ย่อยนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เลยนะคะ ซึ่งมันก็จะออกมาในอาการของเลอนะคะ 2ค่ะ ช่วยลดความดันในเลือดนะคะ ยับยั้งการเกาะกันของเกล็ดเลือดค่ะ เพิ่มระยะเวลาแข็งตัวของเลือดได้มากยิ่งขึ้นนะคะ3ค่ะ ช่วยลดไขมันในเลือดและปริมาณคอเลสเตอรอลนะคะ ซึ่งคนอายุเยอะๆจะมีปัญหาตรงนี้นะคะ ลองทำน้ำกะเพราทานหลังรับประทานอาหารดูค่ะ ช่วยลดการหลั่งกรดนะคะ และป้องกันการถูกทำลายของเยื่อบุกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ 5ค่ะ ช่วยลดการบีบตัวของลำไส้ขณะเราปวดท้อง เวลาเราปวดท้องเราลองหาน้ำกะเพรานะคะ ดื่มสักแก้วจะช่วยได้เยอะเลยค่ะ 6ค่ะ ช่วยลดการอักเสบมีผลเทียบเท่ากับยาแอสไพรินเลยนะคะ ซึ่งเวลาเรารู้สึกว่าเฮ้ย ท้องไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยให้ดื่มน้ำกะเพราได้นะคะ 7 ค่ะ มีฤทธิ์ปกป้องตับนะคะ เนื่องจากการถูกทำลายของสารคาร์บอนเตทราคลอไรด์หรือสารประหลอดนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เลยค่ะ 8 ค่ะ มีฤทธิ์ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะ และรักษาโรคเบาหวานได้ค่ะ ลดระดับน้ำตาลในปัสสาวะได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ คนที่มีคุณแม่เป็นโรคเบาหวานช่วยได้เลยค่ะ 9 ค่ะ น้ำกะเพรานะคะ แก้โรคกรดไหลย้อนกลับได้เป็นอย่างดีค่ะ ถ้าใครเป็นโรคกรดไหลย้อน แนะนำให้ทำน้ำกะเพรากินนะคะ น้ำกะเพรากินนะคะ หลังมื้อรับประทานอาหารเป็นต้น เป็นไงคะ แค่นี้ก็ช่วยกันนะ เป็นไงมั่งคะ หลังจากไปดูกันแล้วนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับสายกินนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับสายกินหมูกระทะทั้งหลายแหล่นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าไม่อยากอ้วนค่ะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะคะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ